สวิตเซอร์แลนด์แดนจะนะจังหวัดสงขลา
มีเมื่อก่อน สวยมาก
ทางโยกสวยมากถึงแล้ว อากาศดีมาก บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่มีคนมาจัดปิกนิกตรงนี้ด้วยนะคะ มีน้องหมา ว้าว เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะคะ น้ำเป็นสีเขียวเลย สวยมาก ที่นี่เขาเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนจะนะจังหวัดสงขลา
ถึงแล้วครับ หน้าคือบ่ได้เลย หน้าคือบ่ได้ <laughs> สวยมาก
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้5 โมง เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวทิ้งรูปให้ดูนะคะ
ทำไมหน้าฉันอยู่แบบนี้
ก็ไม่รู้สิ
ดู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  หน้าคือบ่ไหว บ่ไหวเลย อันนี้เราก็มาแบบชิลๆ เพราะว่าเราเคยมาแล้ว
ใช่
<laughs> ดีมาก มาได้นะ ที่ลิวงค์ จะนะ สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ แดนจะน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 ะ
<laughs> ความพยายามจะถ่ายรูปนะคะ <laughs> นะคะ สวยค่ะ <laughs> อาคารเป็นไง <laughs> คนบ้า ว้ายสวยมากว้ายสวยวันนี้สวยมาก
ถ่ายรูปไว้ก่อน
บาย